นิยมศิลป์ครับ พระเอกชัยชนะนิยมศิลป์รับใช้ท่านผู้ชม ในฉากนี้ครับท่านผู้ชมครับกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้มีเกียรติทุกท่าน
มาแล้วชัยชนะเข้ามา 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 มาแล้วชัยชนะเข้ามา
รับใช้ท่านผู้ชม
กราบลง ตรงกลางใจ พี่น้องนานายมากมายที่มา ชัยชนะ ขอวันทา โปรดเมตตาเถิดชมตรู ซุปเปอร์สตาร์ไม่ว่าใคร ดังไม่ได้ถ้าไม่มีคนดู ผู้ชมช่วยเชิดชู ให้ผมสู่ บันไดดาว
รับชมบทบาทการแสดงของพระเอกชัยชนะนิยมศิลป์ครับท่านผู้ชมครับ ขอฝากผลงานการแสดงในลิเกดาราสยามกับบรรดาท่านผู้ชม
เป็นดาวที่สูงเด่น อย่าให้เป็นเช่นเศษดาว ท่านอุ้มชู ผมอยู่ยาว ขอเป็นดาว ในใจคนดู พระคุณเลิศล้ำค่าเงอขอวันทา เอ่ยกระทูน ชัยชนะ กระตัญญู ทุกคนคือผู้ มีพระคุณ ขอตอบแทนแฟนคลับทุกคน ให้มากพ้นให้พรเพิ่มพูน เงินทองให้กองกูล ทวีคูณ รวยทุกคน เหลือกินให้เหลือเก็บ ให้เลิกเจ็บให้เลิกจน สุขสวัสดิ์พิพัฒน์มงคล ให้รวยล้น พ้นโพยภัย